อ้าวเป้าออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาทวน
ล่างนี่เป้าออกครับบุ้ยแพ้ได้แต้มครับผม เริ่มใหม่ ทันล่องหนึ่งก็ได้หก ต่อสาม
แปดร้อย เอาเดี๋ยว บัวครับบัวพันหนึ่งไปแล้ว ห้าสี่ร้อยแปดร้อย ยัง โอ้ยานี่เนาะ เอาเรื่องมาตลอด ยังพวกเกี่ยวมองไหน ตรงไหน
เอา
แค่มึงสิโอ้ย เอาสิ มึงจะไปแตะมึงโจกมึงแตะ
เอา เป็นยังกันละบาด
สองร่องครับสองร่อง เอาว่าง มากที่ไหนเฮ้ย หัน หัน จุดตกได้ครับจุดตกได้ อ่า ไอ้ร่องแปดร้อยครับเสมอ พี่จ้อยห้าร้อยตั้งหาก
อ่ะ ทีมรองหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายขึ้นมาคุมโซนก่อนคือเก่าครับผม ถือว่ายังห่างแกนอยู่ประมาณหนึ่งศอก แต่ก็ทีมคาอารมณ์ก็สามารถขึ้นมาสู่ได้ครับผม บอกหูว่าไผเป็นไผแล้วครับตอนนี้แต้มยังสามต่อหกอยู่
หกสามหกสาม
คลายอารมณ์มาขึ้นมาเปลี่ยนครับรับไปหนึ่งแต้มในสนาม
มาเขามาหาโหลดจะไปอยาก เมื่อไหร่ของจะมีบอล มาหาเลยจะหนีเปล่า
โอ้โหลองหนึ่งก็ขึ้นมาเปลี่ยนครับผม รับไปหนึ่งแต้มในสนาม เอาแล้วเอาแล้วครับ <laughs> สนามแตกละงานนี่ครับผม
ครับผม จะได้กับสนาม จะได้กับสนามครับ
อ่าสามารถตีเปลี่ยนได้ครับผม โอ้โห ทีมคลายอารมณ์ก็ตีเปลี่ยนครับ อืม โอ้โห อ้าวลองหนึ่งครับผม ขึ้นมาตกน้ำไปครับยังเสียแต้มไปกับทีมคลายอารมณ์อยู่หนึ่งแต้มในสนาม
เขารอบตัดเชือก สามต่อสามบ่ ต่อสามต่อสามบ่วัน
เอาทีมร่องหนึ่งนะร่องหนึ่งนะครับผมขึ้นมาก็ยังบอลเปลี่ยน ยังเสียอยู่หนึ่งแต้มกับทีมคลายอารมณ์ ลูก ยังค่ามืออยู่สองลูกครับทีมร่องหนึ่งแต่ทีมคลายอารมณ์ยังเหลือลูกสามลูกได้ในสนามอยู่หนึ่งแต้ม อ้าวขึ้นบ่ถึงครับบาทเนี่ยเอา
เขาไม่เล่นนะ เขารอบตัดเชือก
เสียวัดครับ เสียวัด เสียวัดครับ โอ้โหเอา ตอนนี้ทีมร่องหนึ่งครับลูกเบิดมือ เสียแต้มในสนามอยู่หนึ่งแต้ม ทีมคลายอารมณ์ยังเหลืออยู่สามลูกขึ้นมาเก็บแต้มที่สอง ได้บ่สองสองได้แล้วครับผม เหลือลูกข้ามืออีกสองลูกครับจะขึ้นมาเก็บแต้มที่สาม เสียวัด
เออหกเท่าจ้า
เอา
นี่นะผู้เฮ็ดแบบนี้สวย
สามไหมหรือว่าเท่าไหร่
เจ็ดหกจ้า
สี่บ่
เจ็ดหกจ้า
หนึ่งสองสาม
เอาลูกต่อสอง
นี่ได้เนาะ ได้สี่แต้มค่ะ
วัดวัดว่าเป็นไงวัด
โอ้โหกรรมการคือหลายเลยเนาะ
ให้ไปยังคอยกันนั่ง ได้สี่แต้มจ้า
สี่ละ
สี่แต้มสี่แต้ม
ห้า สี่หรือห้า ห้าแต้มมาสั่นเอ้า ทีมคลายอารมณ์ครับรับไปห้าแต้ม สกอร์แรกขึ้นมาเป็นแปดต่อหกครับผมจากที่เป็นผู้ตามอยู่ดีขึ้นมาเป็นผู้นำทันทีเลยบาทนี่เอาแล้วครับผม บอกแล้วไงว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน
ปลาขันขึ้นร่องนะแต่ว่า เอาเล่นได้
ทีมคลายอารมณ์หาอีก หาแต้มครับผม ทีมรองหนึ่งหาอีกเก้าแต้ม
โจ้ขนมหวาน โจ้ขนมหวาน
ทีมคลายอารมณ์ได้แต้มห้าแต้มครับผมสกอร์แล้วก็มาเป็นแปดต่อหก ทีมห่างอยู่สองแต้ม ได้ไปเมื่อกี้เพิ่นก็เป็นฝ่ายเปิดก่อน ห่างอยู่ประมาณศอกกว่าๆครับผม ถือว่าเปิดห่างอยู่ครับ แต่ลูกเล่นยากนะครับลูกริมเส้น ต้องสู้ได้อย่าง ข้างเดียว อ๋อ ทีมรองหนึ่งนะครับผมขึ้นไปกับเปลี่ยนรับไปหนึ่งแต้มในสนาม สงสัยก็สีบ่ขึ้นแล้วครับทีมคลายอารมณ์ ตีเพื่อรับหนึ่งตลอดติดเพื่อรับสอง เสียบัตรเพิ่นสิเล่นแบบใด เพิ่นสิตีลายหรือสิตีแบบใดหรือจั่งใด บ่ตีครับผมขึ้นสู่ อู้หูย คันพิงได้สวยเลยครับแต่พิงบ่ได้ แต่ก็ยังเสียแต้มให้กับทีมรองหนึ่งอยู่ ตีเพื่อรับสองตีเพื่อรับสามบาท ปังหูยเอา รู้สึกว่าจะรับไปสามแต้มครับผม เอาตอนนี้ทีมท่านรองหนึ่งยังเสียอยู่ในสนามอยู่สามแต้มครับผม แต่โซนก็จะเปิดทางคือเก่า เอาขึ้นไปก็เปลี่ยนคือเก่าครับทีมรองหนึ่งครับผม ท่านรองหนึ่ง
ตีวัดตี ได้เขาขึ้นหรอกเว้ย
ทีมค่ายล่มบอตีครับผม โอ้โห เอาเปลี่ยนนะบ่
เขาร่องกูเสียเงิน
เอาเปลี่ยนเพิ่นว่ะ
จะได้ถอยเลยครับตีแน่นอนเอาใหญ่เรือสอง วัดเพื่อแล้ว
ทีมรองท่านรองหนึ่งจะตี เอาเปิดทางระบาดเนี่ย เบิ่งก่อน
ตีเลยเจ้านาย ย่านยังเลย ตีเขาเรือสอง
คำสั่งตี โอ้ย อืม <laughs> รอเลย เอาตอนนี้ทีมคลายอารมณ์ยังเสียอยู่ในสนามสามแต้มครับ แต่ลูกยังคามืออยู่สองลูก แต่ไฟตรงขามเบิด ตอนนี้ทีมคลายอารมณ์ยังเสียอยู่ในสนามสามแต้มครับผม ต้องเล่นละเอียดครับรอบรองชนะเลิศครับผม ผิดพลาด บ่ได้ครับผม ให้เขามันตัดหน่วยใดหน่วยหนึ่งตีเพื่อรับ เอา ตัดแต้มได้อยู่ครับผม
ผู้กองเอเบียร์สี่ป๋องเนี่ยค่ะ เบียร์สี่ป๋อง ห้าห้าก็ห้าค่ะ
<laughs> เอา บ่ฮู้ว่าไผได้เป็นไผแล้วครับตอนนี้มีวัดกันเกิดขึ้นแล้ว ไผสิได้หนึ่ง ระหว่างทีมคลายอารมณ์และกับทีมรองหนึ่ง สรุปว่าทีมคลายอารมณ์ได้ แต้มหนึ่งครับว่างั้น สกอร์แล้วขึ้นมาเป็นเก้าต่อหกฮะ เอาทีมคลายอารมณ์ครับได้แต้มขึ้นมาครับผม
พูดแล้วว่าพันดินผู้ใด
ห่างกันอยู่ประมาณหนึ่งเครืบแต่ทีม ทันร่องหนึ่งครับผมบ่ขึ้นครับผม ตรงพี่อ้อขึ้นไปตี ตีติดรับหนึ่งตีผิดเสียแต้ม เอา เปลี่ยนพร้อมครับตีลูกใหญ่บ่โดน มาโดนเป้าครับแต่ก็เปลี่ยน รับไปหนึ่งแต้มในสนาม
เงินไปจองผู้หากันไปหาอย่าง
หาห้อง อ่าเปลี่ยนครับผม
เขาสิเขาอยู่ที่มันยางว่าจังไดเด้ ยะถาวเรียกว่าหนเนอะ
เอาตามปัญหาไป เอายืนเลยยืนเลย
โอ้โหน้ำหนักไม่ถึงครับทีมทันร่องหนึ่ง ลูกนี้เปลี่ยนครับผม โอ้ยแห้งไปนิดนึงครับผม ยังบ่ทันเปลี่ยนครับผม สู่อีกหน่วยที่สามหน่วยนี่สงสัยเปลี่ยน เปลี่ยนครับผมเบิ่งเหมือนเปลี่ยนนะครับผม <laughs> ทีมคลายอารมณ์ขึ้นเปลี่ยนครับผม หัวหน้าครับผมบางครับ หัวหน้าครับ โอ้
หมดออกมาแล้วบอกมีอยู่สีนี่ล่ะรถ
โอ้โหเปลี่ยนอย่างสวยงามครับลูกนี้
พ่อใหญ่
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับได้ครับได้
เอาเด้อ เอาอย่าเฮ็ดเฮ็ด หลายเขาบอกไปยังเกี่ยวบอกกันที่
เอา
อ้าว
ตอนนี้ทีมคลายอารมณ์ใดในสนามอยู่หนึ่งแต้ม
อุ้ยดีกว่าเว้ย อุ้ย เออเขาไปเรียนน้องอยู่
ยังนะครับผมยังเสียแต้มให้กับทีมคลายอารมณ์อยู่หนึ่งแต้ม
มีคนเดียวที่เราได้
พ่อถ้าลงมาลงน่ะ
มีคนเดียวที่ว่าให้ไอ้เราไป
บ้าน ไอ้เนี่ยเบียร์หมดยัง
ผู้ใดโกงบอกไอ้นะ ไอ้จะบ้านแลนหนี เขาแลนหนีอย่างเดียว
นาทียังบ่เปลี่ยน
แกเทียมแกให้แกลอยฟ้ามาเลยก็ได้
เอา
ชมต่อ EP สามนะคะ